สวัสดีครับ ผมณัฐณัฐ อำไพวงศ์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปนะครับ บริษัทพรอำไพรุ่งเรืองขนส่งนะครับผม ครับจริงๆแล้วบริษัทพรอำไพรุ่งเรืองของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามบริษัทนะครับ บริษัทแรกก็จะให้บริการเกี่ยวกับรถตู้ขนส่งสินค้านะครับ ให้บริการอยู่ทั่วทั่วประเทศนะครับ ก็คือบริษัทพรอำไพรุ่งเรืองขนส่งนะครับ ส่วนบริษัทที่สองจะเป็นพรอำไพรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ ก็จะให้บริการเกี่ยวกับหินดินทรายนะครับ บริการปรับที่ถมที่นะครับ ก็จะให้บริการเครื่องมือหนักนะครับรถดัมรถขนดินนะครับผมส่วนบริษัทที่สามจะเป็นพรอำไพรุ่งเรืองซัพพลายนะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่นำเข้านะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายนะครับอะไหล่รถบรรทุกนะครับผมจากต่างประเทศนะครับ จุดเริ่มต้นของธุรกิจนะครับจริงๆแล้วธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ คุณแม่กับคุณพ่อก็ได้เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับจนพัฒนาต่อยอดมาถึงปัจจุบันนะครับ ก็รวมๆก็อยู่มาสักสามสิบกว่าปีนะครับผมก็อยู่กับรถบรรทุกมาตลอดนะครับผมจนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่กับรถบรรทุกอยู่เหมือนเดิมครับผมณปัจจุบันนะครับบริษัทของเราก็มีรถบรรทุกอีซูซุทั้งหมดสามสิบคันนะครับที่ที่เรายังใช้งานอยู่นะครับผมก็จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นก็เป็นรถอีซูซุเหมือนกัน แล้วก็ใช้อีซูซุมาจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนรุ่นขายออกบ้างซื้อใหม่บ้างนะครับ เพราะว่าอีซูซุเนี่ยประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนทานนะครับ คุ้มต่อการบริหารจัดการนะครับผมปัจจุบัน FRR เนี่ยเราเพิ่งเริ่มที่จะมาซื้อนะครับ ปัจจุบันมีอยู่สองคัน เนื่องจากก่อนๆเนี่ยหน้างานของเราเนี่ยจะเป็นหน้างานที่มีพื้นที่ใหญ่นะครับ เราก็จะมีรถเป็นไซส์ใหญ่ซะส่วนมาก แต่ปัจจุบันก็ในโรงงานเองหรือตามพื้นที่แคบๆเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถในไซส์ที่เล็กลงนะครับผมแล้วก็เราเราเลือกใช้ Isuzu เพราะว่าหนึ่งเรื่องของช่วงล่างนะครับ แล้วก็แรงก็คือเหลือเฟือครับ ตอบโจทย์การใช้งานของเรา ก็ Isuzu นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับแล้ว FRR ตัว Max Torque ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ตอบโจทย์ครับประหยัดน้ำมันช่วยลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลกำไรให้ให้ให้ได้เห็นชัดเจนนะครับแคสซีของ Isuzu FRR นะครับจริงๆแล้วออกแบบมาเพื่องานบรรทุกโดยเฉพาะก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะเยอะอายุการใช้งานก็ยาวนานครับผม ท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจในในด้านนี้นะครับผม Isuzu ก็เป็น Isuzu จริงๆแล้ว Isuzu เนี่ยคู่กับเรามานานแล้วเขาก็มีการพัฒนาตลอดเวลาถ้าจะใช้รถบรรทุกต้องเป็น Isuzu FRR นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อภัคยาพิมพ์แน่นนะคะ เป็นเจ้าของกิจการบริษัทยุทธาพักจำกัดค่ะ บริษัทยุทธาพักของเรานะคะดำเนินธุรกิจให้เช่าจำหน่ายซ่อมแล้วก็ขายอะไหล่เกี่ยวกับรถกระเช้าไฟฟ้านะคะเราดำเนินธุรกิจมาปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วค่ะบางครั้งแล้วเนี่ยการทำงานบนที่สูงเนี่ยมันมีความเสี่ยงมีอันตรายถ้าไม่มีความปลอดภัยที่พอพนักงานที่ทำงานบนที่สูงอาจจะเกิดการตกหล่นลงมาทำให้เกิดอันตรายได้เราเล็งเห็นว่าถ้าอย่างนั้นแล้วมันมีอะไรบ้างที่จะมาตอบโจทย์ให้กับทางฝั่งของการทำงานด้วยความปลอดภัยบนที่สูงบ้างนะคะเรามองว่าเพื่อความปลอดภัยของทางทางผู้ใช้งานเราก็เลยเริ่มต้นทำธุรกิจการให้เช่ารถกระเช้าตรงนี้ขึ้นมาค่ะ จริงแล้วสำหรับบริษัทยุทธาพักของเรานะคะเราเราใช้รถอีซูซูเริ่มตั้งแต่รถกระบะนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีรถสิบล้อเพิ่มเข้ามานะคะเพื่อที่จะรองรับในส่วนของตัวการขนส่งรถกระเช้าทุกรุ่นให้ได้แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่ารถกระเช้าบางตัวของเรามันเป็นตัวเล็กมันชีใช้รถคันใหญ่ขนเนี่ยมันอาจจะทำให้ต้นทุนเรามันเยอะขึ้นหรือว่ามันมันไม่สามารถลดต้นทุนได้มากสักเท่าไหร่นักเราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราหารถคันเล็กๆอีกสักคันหนึ่งเข้ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะเอารถกระเช้าคันเล็กๆนะคะสามารถที่จะบรรทุกไปส่งให้ลูกค้าที่หน้างานได้เราก็เลยเลือกเป็นรถ FRR สองหนึ่งศูนย์ คันนี้ขึ้นมานะคะหลังจากที่เราได้ได้นำมาใช้แล้วเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นถึงการลดต้นทุนในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเอ่ยเรื่องของเวลาเอ่ยเพราะว่าบางทีแล้วรถเล็กๆเนี่ยมันจะขับเคลื่อนได้ง่ายมันมันเข้าซอกเข้าซอยได้สะดวกมากกว่ารถสิบล้อนะคะแล้วก็ในเรื่องของความคุ้มค่าหลายๆอย่างเนี่ยเรามองว่าคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์กับธุรกิจของเรามากเลยทีเดียวค่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะในเรื่องของเวลาเข้าศูนย์เนื่องจากมันเป็นรถรถเล็กระยะเวลาในการเข้าศูนย์เนี่ยมันจะไม่นานเหมือนกับตัวรถสิบล้อด้วยค่ะก็จะประหยัดเวลาของเราได้เราก็จะเอาเวลาที่เหลือเราไปไปวิ่งรถได้มากขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดกำลังมองหารถบรรทุกเล็กๆดีๆสักคันหนึ่งเราแนะนำ FRR สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ค่ะ คู่ FRR ทนสะใจใช้แล้วรวยค่ะ